สวัสดีนะคะพี่น้อง SKM เกษตรแฟมิลี่ค่ะ ยายสมกสิ พามารู้จักต้นแมงแคงนะคะ ต้นแมงแคงที่เพาะขยายไว้พี่น้อง อันนี้แยกขยายไว้เรื่อยๆ ขยายได้ทั้งปีพี่น้อง แตกหน่อออกดีพี่น้อง อันนี้แยกขยายไว้หลายรอบแล้วนะคะ ต้นแม่พี่น้อง กำลังแตกหน่อน้อยๆขึ้นมาเยอะแยะเลยค่ะ ต้นแก่เนาะใบเขาก็สิเหลืองไหม ก็ตามต้นเขาหั่นแหละ เราก็ตัดแต่งออกได้เลย ตามใจมักใจชอบเลยเนาะพี่น้อง ปลูกง่ายพี่น้อง กลิ่นหอมคล้ายกลิ่นแมงแคง ส่วนหลายก็สิตำกินกับน้ำพริกเนาะ หรือแจ่วจ้ำบ้านเฮานี่แหละเนาะ แล้วแต่มักไผมักแบบใดก็ตามใจ อันนี้คือเพาะขยายไว้ลงถุงดำไว้พี่น้อง เอาไว้กินไว้ขายนี่แหละ ซื้อมาในนามของต้นแมงแคงพี่น้อง อันนี้ก็มีผู้ให้ข้อมูลมาเนาะ ให้ว่าให้ไปค้นเบิ่ง ว่าต้น ปุด ปุดอย่างเนาะ ปุดสิง เออ ยายสมก็ไปเบิ่งเนาะ ก็ลักษณะก็คล้ายกันพี่น้อง น่าจะเป็นต้นเดียวกันนะคะ ปุดสิง เพราะว่า ภาษาอย่างเนาะ เป็นของทางภาคใต้พี่น้อง อันนี้ยายสมซื้อมาในนามของต้นแมงแคงนะคะ ซื้อมากับต้นละร้อยพี่น้องตอนซื้อมานะ ตอนแรกก็บ่ได้สนใจละ พอกินไปกินมาก็แล้วแต่มักเนาะ มีคนต้องการหลายก็เลยแยกขยายไว้นำพี่น้อง คนที่บ้านก็มาซื้อ มาซื้อนำหั้นนะพี่น้อง แบ่งกันคนละเล็กละน้อย คนละต้นสองต้น ก็ว่าไป แต่ทางภาคใต้ว่าเป็นต้นปุดสิม เออ ปุดสิงเนาะพี่น้อง ก็บ่คุ้นหูเนาะ อันนี้ก็บ่เคยฮู้มาก่อนเลยว่าปุดสิงนี่มันเป็นแบบใด พอไปเบิ่งก็โอ้คล้ายกันพี่น้องคือกันนั่นแหละ อันนี้คือต้น ต้นแม่คือกันพี่น้องต้นใหญ่เดี๋ยวสิถอนขึ้นเบิ่งเลย หน่อเขาก็สิออกในราก รากที่ใหญ่ๆนะพี่น้อง เขาจะมีรากฝอยอีกต่างหาก เขาสิแทงเลื้อยไปตามดิน คล้ายๆรากหญ้าคานะพี่น้อง แล้วเขาก็สิแตกหน่อแตกต้นขึ้น แล้วก็หลายอีกต่างหากพี่น้อง นี่ดูเอานะคะ เป็นสมุนไพรพี่น้อง มีสรรพคุณขับลมคนได้ยินเขาว่ากัน อันนี้ก็ยังบ่ได้เบิ่งรายละเอียดดีเนาะ จากช่องอย่างน้อ เออ ที่แนะนำให้เบิ่งนะ ลืม เออ ช่องซียังไม่ตาย ช่องรักแท้ๆก็จักช่องอย่างละ ลืมเลย โดนเลยเนาะพี่น้อง ยังบ่ได้ไปเบิ่งเลย นี่ล้าง ล้างน้ำแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ หน่อพี่น้องเบิ่งเอาในสังเกต ปลูกง่ายพี่น้อง บ่มักแดดชอบร่มรำไร แล้วก็บ่มักความแฉะพี่น้อง แต่ก็มักความชุ่มชื้นอยู่ บ่มักน้ำปานใดนะพี่น้อง ชอบร่มรำไรนะคะ ปลูกง่ายพี่น้อง ถ้าคนรู้จัก ในการดูแลเนาะ ก็ง่ายเบิดนั่นละ